โลเกนัตถิภาวะปัญหาสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลก เรียกว่าสิ่งที่ไม่มีนัตถิภาวะเนี่ยแปลว่านัตถิแปลว่าไม่มีเลย สิ่งนั้นน่ะไม่มีอยู่ในมวลโลกสังขารโลกเนี่ยนะไม่มีเด็ดขาดว่างั้นเถอะ ขอพระคุณเจ้าจงบอกข้าพเจ้าถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่ในโลก เอออะไรนะไม่มีอยู่ในโลก สิ่งนั้นไม่มีจริงๆเลยในโลก ซึ่งพระนาคเสนก็ตอบว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรโลกนี้ไม่มีอยู่สามสิ่งด้วยกันสามอย่างเหล่านี้หาไม่ได้หรอกในโลกหนึ่ง สิ่งที่มีเจตนาก็ตามไม่มีเจตนาก็ตามที่ไม่แก่ไม่ตายไม่มีในโลก สรุปทั้งสัตว์และสังขารทุกชนิดเนี่ยนะที่ไม่แก่ไม่ตายไม่มีอยู่ในโลก ขอให้เป็นสังขารธรรมนะยังไงก็ต้องชราแล้วก็แตกทำลายไป เป็นที่สุดสรุปว่าสังขารยังไงก็ต้องแตกทำลาย ให้มันเที่ยงก็แปลว่าความเที่ยงไม่มีอยู่ในโลก ก็คืออย่างที่สองก็บอกว่าสังขารทั้งหลายเป็นของเที่ยงอันนี้ก็ไม่มีอยู่ในโลกโดยปรมัตถ์สิ่งที่บุคคลอาจเข้าไปถือว่าเป็นสัตว์ก็ไม่มีในโลกอันหนึ่งนะถ้าเป็นพุทธพจน์ในคาถาธรรมบทที่กล่าวว่าหนึ่งรอยเท้าไม่มีอยู่ใน อากาศ สมณะภายนอกก็ไม่มีแต่ศาสนานี้สังขารที่เที่ยงชื่อว่าไม่มีอันนี้มีพุทธพจน์อีกที่หนึ่งนะคือหนึ่งรอยเท้าไม่มีอยู่ในอากาศ อยากประทับรอยเท้าไว้ในอากาศทำได้ไหมทำไง ไม่ได้มันรอยเท้าไม่มีอยู่ในอากาศอันดับหนึ่งข้อสอง สังขารที่เที่ยงไม่มีสามสมณะคือพระโสดาบันเป็นต้นไม่มีภายนอกศาสนานี้ตรงนี้ก็ข้อหนึ่งข้อสองนะข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยก็แปลโดยศัพท์ว่าสังขารที่เที่ยงอ่ะไม่มี มีอัตถะเหมือนกันส่วนข้อที่สามก็คือบอกว่า อะไรมั่งที่เข้าไปถือเอาว่าเป็นสัตว์จริงๆโดยปรมัตถ์นี่มีอยู่ไหม ไม่มีอยู่จริงเพราะสิ่งที่เข้าไปถือว่าเป็นสัตว์จริงๆอ่ะไม่มีอยู่จริงในโลก พระเจ้ามิลินก็ยอมรับว่าพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับตามคำที่ท่านกล่าวมานี้